สวีดัสสวัสดีพบกับเสียงแมนรถแห่โฆษณาเช่นเคย วันนี้ก็มีตัวอย่างเสียงมาอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวมาฟังตัวอย่างเสียงกันเลยดีกว่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ชอบเสียงแมนรถแห่โฆษณา 0932328255
สีเลิศล่ามอเตอร์ราม 2 จัดงาน Yamaha Thank you Day ในวันที่ 3 ถึง 15 พฤศจิกายน 65 นี้ ซื้อรถแจกทองสูงสุด 1 บาท หรือส่วนลดสูงสุด 10,000 บาท ว้าว แถมรถไฟฟ้าไปเลย ซื้อ 1 รับไปอีก 1 ส่วนลดอะไหล่แท้ยามาฮ่า 20% วันเกิดรับของขวัญมูลค่า 1,990 บาท พร้อมของรางวัลอีกมากมาย พิเศษวันที่ 11 เดือน 11 ล้างรถฟรี ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี โควิดหายเจ๊สั่งลุย ต้องสีเลิศล่า ศูนย์บริการมาตรฐานยามาฮ่าราม 2 เท่านั้น โทร 092 752 0402 092 752 0402
งานการไม่ทำรำแต่ติ๊กตอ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 กติ๊กตอกติ๊กตอกตอก